ที่ผมยืนอยู่นี้คือโครงการ Setthasiri Bangna-Suvarnabhumi ที่ออกแบบในสไตล์ Modern Classic เน้นความหรูหราของศิลปะยุโรปในสมัยศตวรรษที่ 16-19 ผสานกับวัสดุสมัยใหม่และโทนสี monochrome ลงตัวทุกรายละเอียดตั้งแต่ก้าวแรกที่มาเยือน ราคาเริ่มต้นที่ 12-30 ล้านบาทจะเป็นยังไงไปดูกัน
ทางเข้า main gate ดีไซน์มาเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่หน้ากว้าง ดู grand และยังมีlandmark sculpture เป็นพดด้วง ที่สื่อถึงความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มั่นคง มั่งมีของผู้อยู่อาศัย และนี่คือบ้านตัวอย่าง Type Meridian พื้นที่ใช้สอย 407 ตารางเมตร บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขก 1 ห้องพักผ่อนชั้นบน 1 ส่วนรับประทานอาหาร 1 ส่วนเตรียมอาหาร 1 ห้องครัว 1 ห้องแม่บ้าน 1 ส่วนซักล้างในร่ม และ 4 ที่จอดรถด้วยกันครับ เข้ามาด้านในจะเห็นได้ถึงความโปร่งโล่ง ด้วยฝ้าเพดานสูง double volume เปิดโล่งยาวเชื่อมต่อกันทั้งส่วน double living และส่วนรับประทานอาหาร และยังมีเคาน์เตอร์รูปตัว U ให้ดูเป็นไอเดียด้วยนะครับ ขึ้นมาชั้น 2 จะเจอกับโถงบันไดขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่พักผ่อนชั้นบน ห้อง Master Bedroom ภายในห้องจะกว้างมาก มีประตูกระจกบานเลื่อน เชื่อมต่อออกไปที่ระเบียง ฝั่งนี้จะเป็นโซน Walk-in Closet และห้องน้ำได้พื้นที่มากว้างๆแบบนี้เลย แบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้ครบเลย ห้องนอนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ทางโครงการได้จัดตัวอย่างห้องนอนให้ดูเป็นไอเดียสำหรับทุกคนในครอบครัว และห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำภายในตัว ผมพูดถึง Type Meridian ไปแล้ว มาดู Type อื่นๆกันบ้างนะครับ Type แรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Glory ซึ่งโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Type 2 Victory พื้นที่ใช้สอย 247 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 2 ที่จอดรถ Type 3 Mastery พื้นที่ใช้สอย 281 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ Type 4 เนี่ยจะเป็น Majesty พื้นที่ใช้สอย 319 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถด้วยกันครับ และนี่คือโครงการ Setthasiri Bangna-Suvarnabhumi ที่นิยามทุกความสำเร็จสะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัย ใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลนี้อยู่ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ